กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Desert Online หรือเกมที่เรารัก คลิปนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากอาทิตย์ที่แล้ว มีเพื่อนท่านหนึ่งได้ถามว่าผู้เล่นใหม่หลังจบซีซั่นควรทำอะไรเตรียมอะไรก่อนหลัง ผมก็เลยคิดว่าน่าสนใจที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมา ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับสรุปสิ่งที่ผมทำมาตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP ล่าสุด ผมจะนับ base คนเล่นซีซั่นแบบนี้นะครับ ก็คือผมจะนับคนที่เล่น quest เวเลียและเซเลนเดียนะครับ เพราะว่า 2 มือนี้สามารถ skip quest ได้ เก็บเลเวลจน 60 แล้วทำบัตรผ่านซีซั่นจนจบนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนเลยว่า Black Desert เนี่ย คุณจะทำอันไหนก่อนอันไหนหลังก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าผมได้ไปคิดเรียง step ตั้งแต่ 1 จนถึง 10 มาให้เพื่อนๆ หลังจากจบซีซั่นเนี่ย เพื่อนๆ คนไหนเคว้งหรือไม่รู้จะทำอะไรทำตามนี้ก็ได้นะครับ เริ่มจาก step ที่ 0 ก่อนเลยครับ ผมว่าเพื่อนๆควรจะไปจับม้าก่อน เพราะว่าเกมนี้การวิ่งม้า auto เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ทำครั้งเดียวได้ทั้งตระกูล ส่วนคลิปวิดีโอทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีการจับม้าหรืออื่นๆ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้ description นะครับ step ที่ 1 นะครับ หลังจากเพื่อนๆจบซีซั่นเนี่ย quest สุดท้ายเขาจะให้เราคุยกับภูคาใช่ไหมครับ และตอนนั้นเนี่ยเราก็จะยืนอยู่ข้างๆภูคาเลย ผมอยากให้เพื่อนๆเริ่ม quest นี้เลยครับ ก็คือ quest สนับสนุนการเติบโตความช่วยเหลือของภูคาครับ หรือก็คือการทะลวงอุปกรณ์ทูบาร่าของเรานั่นเองครับ ข้อมูลเกี่ยวกับการทะลวงอุปกรณ์ทูบาร่าเนี่ย ผมจะใส่ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ส่วนเรื่องการตีบวกเนี่ย ผมให้เป็นวิจารณญาณของเพื่อนๆเองดีกว่าครับว่า มีเงินพอที่จะบวกชิ้นไหน ตีชิ้นไหนก่อน step ที่ 2 การเตรียมตัวตีบอสกิล ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่า ID ของผมที่เล่นอยู่ตอนนี้ได้ตีบอสกิลตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มเล่นเลยนะครับ ก็คือตีบอสกิลมาตลอด สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมให้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ช่วงเวลา 5 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ จะมีกิลเริ่มตะโกนแชทเซิร์ฟแชทโลกว่ารับคนตีบอสกิล 3-4 ตัว ให้เพื่อนๆย้ายเซิร์ฟและซิปไปหาเขาทันทีนะครับ เพื่อหาจ้าง ดูว่าเราสะดวกจะจ้างตีบอสในเวลาไหน อย่างต่ำก็วันละ 900 MMM ใช้เวลาแค่ 20-30 นาทีต่อวันเท่านั้นเอง ให้เพื่อนๆวิ่งไปตีบอสกิลทั้งหมด 3 ตัว ตามแต่ละกิลกำหนด trick สำหรับคนขี้เกียจวิ่งนะครับ ให้ปั้นตัวละครเพิ่ม 3 ตัวเอาไปยืนแต่ละบอส ใส่ของทูบาร่าหรือนาซิลันที่ได้รับจากภูคา ไม่เพื่อนๆก็หากิลอยู่ไปเลยครับ แต่การหากิลเนี่ยจะเสียประโยชน์จ้าง เพราะติดถั่วงอก 7 วันจะไม่สามารถจ้างได้ แต่ถ้าได้กิลดีๆ เขาจะดีลกับกิลอื่นๆไว้ ล็อกวันตีบอสให้เพื่อนๆได้ตีบอสทุกวันเลยครับ ต่อไป step ที่ 3 ผมคิดว่าน่าจะเป็น quest แมกนุสครับ เกม Black Desert เนี่ยเป็นเกม Open World นะครับ การเดินทางก็จะเดินทางด้วยม้า สมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีระบบแมกนุสเข้ามา ระบบแมกนุสช่วยให้เราเดินทางสะดวกขึ้น หรือก็คือวาร์ปในเกม Black Desert นั่นเองครับ ถ้าทำ quest แมกนุสจนจบเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถวาร์ปไปที่เมืองหลักเมืองไหนก็ได้นะครับ หลังจากจบ quest ทั้งหมดแล้วยังได้อุปกรณ์ป้องกันระดับเบนมาอีกด้วย คุ้มค่ามากๆเลยครับ ต่อไปผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ quest หลักครับที่ควรที่จะทำ quest หลักเนี่ยควรวิ่ง quest ทั้งหมดของเกมเลยนะครับ อาจจะละเว้น quest โซไว้ก็ได้ อย่างน้อยๆเนี่ยเพื่อนๆจะต้องจบ quest เวเลีย เซเลนเดีย คาเพออน เมเดีย คามา โอดิล และประเทศรุ่งอรุณทั้งหมดครับ ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ แต่อย่าเพิ่งช็อกไป เราค่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อยก็ได้ครับ อย่าไปเร่งตัวเองมาก สิ่งที่แนะนำสำหรับ quest หลักนะครับ แนะนำให้ทำตัวใดตัวหนึ่งใน ID ก็พอนะครับ เวลาเราสร้างตัวใหม่จะมี quest ใหม่เหมือนเดิม แต่ไม่ต้องไปสนใจครับ ถ้าเราทำไปแล้วให้จำว่าตัวไหนเราทำไป เกมนี้เนี่ยไม่ได้บังคับให้เราเล่นหลายตัวนะครับ แต่การเล่นหลายตัวจะทำให้เราสะดวกในการทำนู่นทำนี่ง่ายขึ้น แล้วก็แก้เบื่อเวลาฟาร์มเกมนี้นานๆครับ step ที่ 5 เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเตรียมทำนางฟ้านะครับ เพราะว่าเกม MMORPG คงจะหนีไม่พ้นการฟาร์มมอนหรอกครับ เราจะต้องหาเงินเพื่อมาทำของ การมีนางฟ้าช่วยปั๊มยา จะช่วยให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นเลยครับ ส่วนรายละเอียดทำนางฟ้าเดี๋ยวผมแปะไว้ที่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าผมทำไว้ค่อนข้างยาวเลย step ที่ 6 การลิงก์ตัวละครหรือการ clone item ส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมคิดว่าควรจะต้องใส่เสริมเข้ามา เพราะว่าการที่เราลิงก์ตัวละครเนี่ยจะทำให้เราสามารถเก็บเลเวลไว high speed ได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ผมได้สร้างตัวละครใหม่ขึ้นมานะครับเลเวล7แล้วได้เอาตัวละครมาอยู่ที่เมืองเดียวกันคือเมืองกาน่าทั้งคู่นะครับ ผมจะทำการตั้งค่าการเชื่อมต่อ แล้วผมจะเอาตัวละครหลักไปฟาร์มที่มิวม็อกนะครับ ผมตี monster แค่เสาเดียวเท่านั้น แล้วสลับกลับมาที่ตัวเด็กนะครับ เพื่อรับค่าประสบการณ์ EXP ที่ฟาร์มไปเมื่อสักครู่ แค่ 2 นาทีเองครับ กดเลือกเปลี่ยนตัวละครด้านซ้ายบน แล้วเลือกรับค่าประสบการณ์ จะอัพจากเลเวล 7 เป็นเลเวล 49 ทันที จากนั้นเพื่อนๆก็ไปปลดล็อกเลเวล 50 โดยการคุยกับภูตดำ เลือกจะแข็งแกร่งขึ้นอีก แล้วก็กดรับค่าประสบการณ์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะรับไม่ได้อีก เป็นไงครับเพื่อนๆเลเวลไว high speed ไหม แต่วิธีนี้ใช้ได้เฉพาะตัวละครทั่วไปนะครับ ตัวละครซีซั่นไม่สามารถใช้ได้ ต่อไปเป็นระบบโคลนตัวละครนะครับ ที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำ ก่อนอื่นเลยไปทำ quest ปลดล็อกก่อนนะครับ ตัว quest เนี่ยจะอยู่ใน quest แนะนำนะครับ จะมีเงื่อนไขก็คือต้องเลเวล 56 ครับ ส่วนวิธีการทำ quest เนี่ยไม่ยากเลยครับ คุยไปเรื่อยๆ แล้วก็ต่อรูปภาพไม่กี่รูป เหมือนเดิมนะครับ ตัวละครทั้ง2ตัวจะต้องอยู่เมืองเดียวกันนะครับ กดไปที่ด้านซ้ายบน กดตั้งค่าการเชื่อมต่อ เลือกถ่ายโอนไอเทมด้านขวามือครับ การถ่ายโอนไอเทมเนี่ย อุปกรณ์ทั้งหมดจะต้องถูกซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ แม้แต่ หินตรงกลางก็ต้องเติมให้เต็มครับ แล้วก็ใช้เชื้อเพลิงของมานีที่ได้จากการที่เราตีบอสกิลนี่แหละครับ แล้วก็กดถ่ายโอนได้เลย เพียงเท่านี้เนี่ยตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ถูกเชื่อมต่อกับเรา ก็จะมีของเท่ากับตัวละครหลักของเราครับ ข้อดีคือเราสามารถแยกตัวฟาร์มได้ เช่น ตัวหนึ่งฟาร์มอยู่หมาป่าแดง ตัวหนึ่งฟาร์มอยู่ทะเลทราย หรือว่าตัวหนึ่งไว้ฟาร์ม ตัวหนึ่งไว้ quest ก็ได้ครับ แล้วแต่ที่เพื่อนๆสะดวกจะทำเลย อย่าลืมติ๊กการกระทำแบบแยกด้วยนะครับ ไม่งั้นตัวละครจะตามกันไปทุกที่ ให้ติ๊กตัวนี้ไว้ด้วยครับ step ที่ 7 นะครับ เตรียมทำไฟเร่าร้อนของอากริส ให้เพื่อนๆเปิดบันทึกการผจญภัยขึ้นมา ให้สังเกตที่ด้านขวาบน ตู้หนังสือจะถูกล็อกอยู่ เรียกภูตดำไปที่ quest แนะนำ ปลดล็อกบันทึกการผจญภัยกลุ่มการค้าโอมูล ตู้หนังสือก็จะถูกปลดล็อก ตัวนี้จะเป็นตำรามาคาฮันนะครับ ถ้าทำจนครบแล้วเนี่ย อากิสจะได้ครบ 100,000 เลย อธิบายแบบไวๆก็คือ ไปฟาร์มแล้วได้ขยะเยอะขึ้นหรือรวยขึ้นนั่นแหละครับ ก็ควรที่จะต้องไปทำ ส่วนไฟของอากิสเนี่ยผมก็ลืมอัดคลิปไว้นะครับ รบกวนให้เพื่อนๆไปหาดูใน YouTube เอา step ที่ 8 เตรียมทำยาถาวรนะครับ เหมือนที่ผมพูดในทุกๆคลิปนะครับ การฟาร์มหายาถาวรนั้นก็ดี แต่ว่าการเก็บตังค์ซื้อเลยดีกว่าครับผม สำหรับผมเนี่ยยาถาวรเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เวลาเราฟาร์มไปนานๆ เราจะได้ไม่ต้องพะวงว่ายาเราจะหมดเมื่อไหร่ เวลาผมเล่นเนี่ยตอนที่ผมฟาร์มผมก็จะตายเวลายาหมดนี่แหละครับ ส่วนยามานาเนี่ยผมให้เป็นอะไรที่อยู่หลังสุดเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ ถ้าแค่สำหรับการฟาร์มมอนเนี่ย ผมว่า elixir แห่งวิญญาณก็เพียงพอแล้วล่ะครับ ผมอธิบายง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเรายังไม่เริ่ม PVP ก็ยังไม่ต้องรีบซื้อยามานาก็ได้ครับ เอาเงินไปทำของชิ้นอื่นๆจะคุ้มกว่า Step ที่ 9 นะครับ เตรียมทำบันทึกการผจญภัย ส่วนนี้เนี่ยผมทำคลิปไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับ เพื่อนๆตามไปดูกันได้ บันทึกการผจญภัยเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะให้เพื่อนๆทำอะไรง่ายๆก่อน จะได้ไม่เครียดมากเกินไป จริงแล้วเนี่ยถ้าทำบันทึกการผจญภัยจนหมด จะได้ AP บวก9 DP บวก9ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะครับ ผมเองก็ไม่น่าจะรีบทำนะครับ ผมว่าประมาณกลางๆเกม late game ผมค่อยทำ ส่วนถ้าใครมีแรงทำก็ทำไปก่อนได้เลยครับ ไปหาดูใน YouTube มีค่อนข้างเยอะครับ Step ที่ 10 นะครับ แรงใจหรือการเตรียมใจ ตรงส่วนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกับผู้เล่นเป็นอย่างมากนะครับ การที่จะเตรียมใจไปออกฟาร์มในแต่ละวันเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้เมื่อก่อนขับเคลื่อนด้วยความแค้นนะครับ พอเราโดนฆ่าเรามีความแค้น เราก็จะมีแรงออกไปฟาร์มครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือเรื่อยๆมากครับทำไปวันๆเท่านั้นเอง ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลก Black Desert นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ